ผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนตะดอบวิทยา โรงเรียนตะดอบวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 365 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 22 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางวิชุดา ชัยชาญ 1. การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีนโยบาย ข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน มีแผนปฏิบัติการที่เน้นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน มีการทำงานที่เป็นทีม ทีมนำ ทีมผสาน ทีมทำ 2. มีวิธีดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. รู้จักนักเรียนรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน การสัมภาษณ์ การสอบถาม 2. มีวิธีการคัดกรองเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา กลุ่มพิเศษ พบว่านักเรียนมีปัญหาด้านการเรียน ด้านเศรษฐกิจ และด้านสุขภาพร่างกาย 3. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ส่งเสริมด้านการเรียน การจัดสอนซ่อมเสริม จัดค่ายวิชาการ ค่ายยาเสพติด ส่งเสริมด้านสุขภาพ ส่งเสริมด้านดนตรี กีฬา 4. วิธีการแก้ปัญหา โดยใช้นวัตกรรม บันได10ขั้น วิถีปั้นผู้ก่อการดี มีการจัดกิจกรรมดังนี้ โครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โครงการ To be Number One โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน การจัดหาทุนการศึกษาให้นักเรียน 5. วิธีการส่งต่อ เช่น ส่งต่อด้านการศึกษา มทส. ส่งต่อด้านสุขภาพ ส่งต่อด้านการช่วยเหลือค่าครองชีพ 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของโรงเรียน มีภาคีเครือข่าย ดังนี้ เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายชุมชน ประกอบด้วย ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ให้การสนับสนุน ส่งเสริมทุนการศึกษา และวัสดุอุปกรณ์ ในกิจกรรมของโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1ให้คำปรึกษา นิเทศ ติดตามการดำเนินงานของโรงเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตะดอบ ให้ความรู้ด้านการดูแลสุขภาพนักเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลตะดอบ ให้การสนับสนุนงบประมาณทุกๆปี ปีละ 30,000 ถึง 50,000 บาท สถานีตำรวจภูธรหนองไฮ ให้การดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด กฎจราจร วิทยาลัยสารพัดช่าง สนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอนทวิภาคี ให้ความรู้ด้านทักษะอาชีพ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา นักเรียนได้รับทุนนักเรียนยากจน 95% ของนักเรียนทั้งหมด ได้รับทุนยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไข 93.15% ของนักเรียนทั้งหมด 4. การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน มีการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก มีความรู้ความเข้าใจ มีการนิเทศติดตาม ส่งเสริมสนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษาในการดำเนินงาน มีการประเมินผลการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุง พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน 5. ความสำเร็จของการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน นักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา มีจำนวนลดลง อัตราการจบตามหลักสูตร ตามเวลาที่กำหนดของนักเรียนชั้นสูงสุด คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คิดเป็น 100% ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน นักเรียนทุกคนได้รับทุนการศึกษา นายนพดลแสงสกุล เด็กหญิงรัตสาแสงสกุล และนางสาววันวิสาแสงสกุล ได้รับการช่วยเหลือโดยการสร้างบ้านให้หนึ่งหลัง และส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว นักเรียนประสบความสำเร็จ และได้รับการยอมรับในระดับต่างๆ ดังนี้ นางสาวรัตนา ภูลชนะ ได้รับทุนการศึกษาจากบริษัทสยามเหล็กยามาโตะ เป็นทุนต่อเนื่องจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับปริญญาตรี นายเมธาสิงหัน ได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน โครงการทุนมทส รุ่นที่ 12 ในรัชกาลที่ 10 โรงเรียนได้รับการยอมรับ ยกย่อง เชิดชูเกียรติในด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต ความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน ดังนี้ ได้รับเกียรติบัตร โรงเรียนผ่านการประเมินรอบที่ 3 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้รับเกียรติบัตร โครงการโรงเรียน หมู่บ้านศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ปี 2564 ได้รับเกียรติบัตร ประกาศเกียรติคุณ ให้เป็นสถานศึกษาทรงคุณค่า ด้านการผลิตผู้สำเร็จการศึกษาที่มีคุณภาพ จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ ได้รับเกียรติบัตร โรงเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต มีคะแนนรวมเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.68 เป็นลำดับที่ 11 ของเขตพื้นที่การศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุ้มครองเด็กของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 ปี 2564 โรงเรียนตะดอบวิทยา เป็นโรงเรียนนำร่องในโครงการพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาของจังหวัดศรีสะเกษรุ่นที่ 2 โรงเรียนตะดอบวิทยา มีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับเขตตรวจราชการ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ส่งผลต่อประสิทธิภาพของโรงเรียนและชุมชนท้องถิ่น นักเรียนมีทักษะชีวิต รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ไม่เป็นภาระของครอบครัวและชุมชน สามารถดำเนินชีวิตได้ทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างมีความสุข ได้รับการดูแล ช่วยเหลือ ปกป้องคุ้มครอง มีความปลอดภัย ได้รับการแก้ไขและพัฒนาตามศักยภาพ โดยความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ส่งผลให้โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ชุมชนมีความเข้มแข็ง เพราะมีสมาชิกที่มีคุณภาพ